สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยันยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดจันยันกดเยอะๆนะคะคลิปนี้น่าจะต้องตั้งชื่อว่าเรื่องไม่ใหญ่แน่นะวัดไม่ใช่วินะคะวัดเพราะเป็นอนุวัตต้องออกมาอธิบายซ้ำอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ไอ้พวยกับอีเถิกไม่สนใจชาวบ้านแต่รีบไปอ้อนแม่ยกที่จะกลับต่างประเทศไปฟังอนุวัตกันค่ะ
จิตดีๆนะครับ ก็จะไม่ไปต่อว่าไม่แสดงความคิดเห็นแบบนั้นขึ้นมาผมไม่ได้ว่านั่นนะครับ คือมันมีการแจ้งแล้วมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ ด้วยเหตุและผล บางคนอาจจะถามว่ามันสำคัญมากไหมที่จะต้องเดินทางไป ในความรู้สึกของผมผมคุยกับลุงก่อนว่ามันมีความสำคัญมากครับ มันมีความสำคัญมาก นะครับ ผู้ใหญ่หลายคนที่ เดินทางมานะครับ เพื่อมางานนี้ ผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ ด้วยงบประมาณที่เยอะทุกปี กับการเสียสละที่จะเดินทางไปให้เกียรติท่านเดินทางไปส่งท่าน มันไม่แปลกนะครับ ผมคงไม่บอกตัวเลข ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับ ท่านเป็นผู้ใหญ่มากนะครับ ให้ทุกอย่างให้มาตลอด นะครับสำหรับลุงสำหรับป้าเหมือนลูกเขาคนหนึ่ง นะครับ แล้วลุงป้าจะไป ส่ง บุคคลที่เหมือนพ่อแม่ไม่ได้หรอครับ
ดิฉันมองว่าอนุวัต พลาดมากเลยนะคะ ที่มาพูดถึงเรื่องทุนทรัพย์ที่แม่แม่ FC ให้มา พวกแม่แม่ FC พวกเนี้ยอุดหนุนมาโดยตลอดให้เงินให้ทองแล้วลุงป้าจะไปส่งคนที่เปรียบเสมือนพ่อแม่ไม่ได้เลยมันทำให้เห็นว่าอีเถิกไม่เอาพ่อเอาแม่ตัวเอง พ่ออยากจะมางานยังโหวตไม่ให้มาหรืออะไรยังไงไม่เอาพ่อเอาแม่ตัวเองขับรถผ่านกี่รอบกี่รอบกี่รอบคนเป็นพ่อแม่แท้ๆอีเถิกไม่ไปกราบ ไม่ไปหาไม่ไปไหว้ แต่คนที่เป็นแค่เหมือนพ่อแม่เพราะอุปถัมภ์ค้ำจุนให้เงินให้ทองแม่ที่ให้ชีวิต อีเถิกไม่สาไหร แต่แม่ที่ให้ทุนทรัพย์ในการจัดงานยิ่งใหญ่ ต้องไปกราบต้องไปไหว้ต้องไปลา ตรงนี้แหละค่ะที่อนุวัตพลาดมากมันทำให้เห็นว่า ความสำคัญ ที่จะมีต่อไอโพอีเถิกขึ้นอยู่กับตัวเลขจำนวนเงิน แต่ก่อนเราเคยได้ยินชื่ออ้วนชื่อน้อยนิวยงนิวยอร์กไม่เคยค่ะมาได้ยินก็อีตอนที่ซื้อที่ไอ ของนาคาบุรีแล้วมาให้ไอ้พวย ที่ไปหาเพราะว่าจะต้องไปเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างอาจจะเป็นการเซ็นมอบที่ดินให้กันหรือเปล่าหรืออะไรยังไง ตรงนี้นี่แหละค่ะที่มันสำคัญเราเห็นเลยว่าสองคนผัวเมียนี้ จะนับถือยกมือไหว้ใครจะไปกอดใครถึงขนาด อีเถิกไม่เคยพูดชื่นชมแม่ตัวเองว่าแม่เหมือนกับยายแม่เลี้ยงดูมาแม่ให้ความสุขแม่มีรอยยิ้มอย่างงู้นอย่างนี้แต่กลับว่าแม่ตัวเองมีกิริยาสถุนแต่ไปชื่นชมยายน้อยนิวยอร์กว่าโอ้โหเนี่ยเลิศดีงามมากเหมือนกับยายไม่มีผิดมีแต่ให้ความสุขให้ความรักไปกอดไปไหว้ลาไปอะไรสารพัดสารเพเรียกว่ายกให้เป็น ย่าบุญธรรมยายบุญธรรมกับลูกเลยในขณะที่ไม่เคยยอมให้ลูก ติดต่อกับ ตายายที่เลี้ยงมาอย่าลืมนะคะเด็กสองคนนั้นคนเลี้ยงมาคือตาชาญยายสมควร แต่ตาชาญยายสมควรแทบจะไม่มีโอกาสได้กอดได้อะไร ตายายบุญธรรมยายย่าบุญธรรมที่ให้เงิน ถึงจะได้รับการไหว้รับการกอดได้ยกย่องเชิดชู ยิ่งอนุวัฒน์มาพูดแบบนี้ว่าเขาให้ตั้งเยอะตั้งแยะเขาช่วยทุกอย่างเนี่ยจะไปส่งเขาไม่ได้เหรอมันยิ่งเห็นว่าอ๋อชาวบ้านอยู่ตรงนั้นมาช่วยทุกปีมาช่วยทุกอย่าง แต่เขาเลือกที่จะไป หาคนที่ให้เงินมากกว่า เหมือนกับรู้ว่ายังไงชาวบ้านยังไงก็ต้องมาถ้าอยากได้เงินจ้างลำถ้าอยากได้นู่นได้นี่ก็ต้องมาช่วยเขา และเขาก็ถึงจะเอาเงิน FC ไปช่วยงานชาวบ้านเพราะฉะนั้นชาวบ้าน ไม่ต้องสนใจก็ได้ฉันไป ขนาดยอมเลื่อนงานปีใหม่อะไรที่จัดฉลองกันนะคะเลื่อนออกไปเลื่อนออกไปเพื่อที่จะต้องไปไหว้ลาแม่แม่ขาใหญ่เงินหนัก ตรงนี้เห็นได้ชัดว่าอยู่กันได้เป็นแม่เป็นลูกกันรักกันชื่นชมกันเพราะเงินใครจ่ายเยอะ ก็ได้รับความเคารพเป็นแม่เป็นพ่อเป็นยาย อยู่ตรงนี้จริงๆค่ะ อนุวัฒน์มาพูดแบบนี้ยิ่งทำให้พวยเสียหายไม่พูดซะยังดีกว่าคือหุบปากยังดีกว่าที่จะทำให้ FC บางคนอาจจะถึงกับอึ้งเพราะมี FC บางคนคุยกับดิฉันว่าเคยเป็น FC ไอ้พวยและเพราะว่ารู้สึกสงสารเห็นว่าเขาถูกใส่ร้ายอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอมาเห็นระยะหลังในการปากดีปากแจ๋วก็ต้องสองคนผัวเมียดูแล้วไม่น่าสงสารเขาก็โดดเด้งออกมาเพราะมองเห็นแล้วว่าสองคนผัวเมียนี้ ที่ดีสำหรับเขาก็คือเงิน FC คนไหนอุดหนุนเงิน โดยเฉพาะความตายของป่าช่างแม่งเนี่ยเห็นกันชัดเลยค่ะ มึงตายก็ตายไปมึงไม่ได้ให้เงินกูแล้วเพราะฉะนั้นกูก็ไม่สนใจจะทำบุญให้ยังไม่ทำลั่นปากไว้ก็ไม่ทำ สิ่งที่อนุวัฒน์ควรจะ แนะนำไอ้ผวยให้ทำให้ดีเรื่องนี้จริงๆการที่คุณทิ้งชาวบ้านไปทิ้งงานไว้ทางเบื้องหลังแล้วก็ไปสนุกสนานทำคลิปไปพูดที่จริงคุณสามารถจะพูดในคลิปได้ ว่านี่จะมาส่งแม่แม่พระท่านจะกลับแล้วจะไม่มีโอกาสได้เจอท่านช่วยเหลือคือพูดได้แล้วก็บอกว่าสำหรับส่วนงานชาวบ้านเนี่ยเราต้องขอโทษด้วยเราต้องเลือกมาทางนี้ก่อนแต่งานชาวบ้านเดี๋ยวเราฝากให้คนนั้นคนนี้ดูแลเรายังร่วมเรายังพร้อมกันอยู่เสมอชาวบ้านอยู่ตรงนั้นจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้อย่างร่วม จริงๆควรจะทำคลิปแทนที่จะทำคลิปสนุกสนานทำคลิปแล้วก็เฟียสใส่คนที่ตั้งคำถามอันนี้นี่นะคะ นี่คือการวางตัวเริ่มปากแจ๋วปากแจ่มเขาหุบปากกันมา นานพักหนึ่งสองคนผัวเมีย สังเกตไหมคะหลังวันบวงสรวงก่อนหน้าวันบวงสรวงเนี่ย ไม่ค่อยมี แม่แม่มาอุดหนุนช่วยเหลือเท่าไหร่ เขาเรียกร้องมากมายเหมือนกับว่าถ้าไม่อุดหนุนเนี่ยพวกเรามันเหมือนกับมันเป็นลางร้ายเป็นลางสุดท้าย ทุกคนก็มาช่วยกันตอนนี้ก็มีการสร้างภาพงานวันเด็กส่งนู่นส่งนี่ส่งอะไรข้าวของอะไรอย่างนี้มาให้ มันยิ่งทำให้เห็นว่าที่เขาทำบุญทำอะไรมันเป็นเงิน FC ทั้งนั้น เป็นส่วนดีที่ชาวบ้านได้ของพวกนี้จาก FC แต่อยากจะให้ เขา ให้ความสำคัญกับ FC คนที่ยอมจ่ายจะจ่ายเล็กจ่ายน้อยจ่ายอะไรยังไงบ้างไม่ใช่ว่า คนนี้ให้เยอะคนนี้ช่วยมามากเพราะฉะนั้นฉันต้องรักคนนี้มากกว่าตามจำนวนเงินอันนี้เป็นความผิดพลาดเป็นอย่างยิ่งของอนุวัฒน์ในการออกมาพูดให้คนเห็นว่าสองผัวเมียนี้ ต้องเงินถึงจะไหว้ได้ พ่อแม่ตัวเองยังไม่ไป ดูแลยังไม่ไปทั้งสองฝั่งเลยนะคะตอนนี้สังเกตไหมว่า ตาผ่องกับยายพาก็ไม่ได้รับการความสนใจจากไอ้พวยสักเท่าไหร่ แต่สนอกสนใจกับแม่แม่โดยเฉพาะแม่แม่ต่างประเทศที่ค่าเงินสูงกว่า ราตรียังไม่ได้รับเกียรตินี้เลยเพราะราตรีไม่ได้ให้ไอ้พวยโดยตรง ไปให้ที่วัดมากกว่าเพราะฉะนั้น ตัวกลายเป็นราตรีต้องมาลาไอ้พวย จะกลับต่างประเทศต้องเป็นคนมาลาไอ้พวยถึงที่ไอ้พวยไม่ได้ไปส่งไปอะไรแต่แม่แม่ที่นิวยอร์กเนี่ย ให้โดยตรงกับไอ้พวยอยากได้อะไรก็ให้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 แล้วยังมีเรื่องของที่ดินที่ สองคนผัวเมียน่าจะต้องการให้ ไอ้ที่ซื้อคนที่ซื้อไปโอนให้มาเป็นของตัวเองตัวเองจะได้เป็นเจ้าของทั้งหมด16ไร่อย่างแท้จริง
ทำไมต้องมีปัญหาเงินงานที่นี่นะครับเราไปแทนได้ นะครับไปแทนก็ได้ผมก็ไปแทนได้หรือผมไม่อยู่ใครไปแทนก็ได้ นะครับงานร่วมงานบุญเอาเงินไปทำบุญนะครับ เราไปทำบุญนะครับเราไปทำบุญมันไม่ได้มีแค่งานนี้หรอกครับมันไม่ได้มีแค่วันนี้วันเดียวมันก็จะมีงานต่อๆไปอีกนะครับเราก็ร่วมทำอยู่แล้วนะครับในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ เราไปคุยกันปีนี้นะครับเราอาจจะทอดกฐินอยู่แถวนี้แหละครับทำบุญทอดผ้าป่าอยู่แถวเนี้ยแถวรอบๆเรานะครับ เรายังมีความคิดที่มากกว่านั้นอีกจะวางแผนไปนะครับว่าเราจะไปดูนะครับคนที่ลำบากนะครับในชุมชนที่ผู้นำชุมชนคัดมาว่าบ้านนี้ลำบากเราไปช่วยอะไรได้อันนั้นเราก็ยังจะคิดกันอยู่นะครับว่าเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะไปช่วยลุงพูดกันขึ้นมาอยู่นะครับก็ได้คุยกันนะครับว่า สิ่งเหล่านี้ครับ เราอาจจะต้องไปช่วยกันในชุมชนไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับจำปาดงเหนือนะครับบ้านสามัคคีที่เขามาช่วยเราบ้านดงป่าแดงนะครับบ้านห้วยน้ำเที่ยงบ้านสรศรีนะครับเขาก็จะมีงานอะไรเราก็จะไปช่วยกันนะครับลุงก็จะต้องออกไปอะไรที่นั่นนะครับเราดูความจำเป็นอันไหนจำเป็นมากอันไหนจำเป็นน้อยมากกว่ากัน นะครับพูดให้เข้าใจนะครับแต่ป้าแตนอาจจะชี้แจงเข้าใจไปแล้วล่ะนะครับแต่ FC ที่เข้าใจเขาเข้าใจอยู่แล้วยกเว้นคนที่พยายามมาแหย่ นะครับเรารู้นะครับ ก็ส่วนมากจะทำ ไม่ได้ทำคนเดียวหรอกครับลุงป้าก็ปรึกษาทั้งหมดแล้วแหละครับปรึกษากันนะครับเป็นหมู่คณะทำงานเป็นหมู่คณะครับ นะครับเราพูดให้ฟังเฉยๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับป้าจิ๊บ นะก็อย่างที่เห็นนะครับทำไมโอ้ยเผื่อวันข้างหน้าเขาจะได้คิดไงครับบางคนจะได้คิดว่าไอ้นี่ทำไอ้นี่เขาคิดแล้วเขาทำแล้วเขาปรึกษากันแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าอยากจะทำอะไรก็ทำโน่นนี่นั่นไม่ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างไม่ใช่ นะครับให้ความสำคัญกับคนรอบข้างกับชุมชนเสมอครับ
เอาตรงๆนะคะพวกคุณคิดโปรเจกต์นี้มานานมากแต่ยังไม่เห็นทำสักทีหนึ่ง จำไอ้โปรเจกต์ที่จะไปซ่อมห้องน้ำ โรงพยาบาล ประจำตำบลเป็นสุขศาลาอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ทำพากันไปทำคอนเทนต์ครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ทำอีก ไอ้โปรเจกต์ที่จะไปช่วยชาวบ้านยากจนอะไรก็ไม่เคยเห็นทำนะคะมีแต่ไปร่วมงานกับชาวบ้านเอาชาวบ้านบางคนที่ ได้สิทธิพิเศษในการมาเป็นนางรำลูกหลานของชาวบ้านที่ได้สิทธิพิเศษได้รับทุนการศึกษาก็จะเป็นลูกหลานของคนที่มาช่วยในนาเพราะฉะนั้น ชาวบ้านยังไงก็เขาคงไม่บ่นหรอกค่ะยกเว้นชาวบ้านที่ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไร จาก การมารำหรือมาอะไรไงก็อาจจะมองว่าเฮ้ยอะไรวะ งานมึงพวกกูไปช่วย พองานกูพวกมึงไม่มาไปเห็นคุณค่าของคนรวยมากกว่าตรงนี้แหละค่ะเป็นปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่อนุวัฒน์พยายามจะบอกว่าเป็นความผิดของคน ที่ ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตคือจิตไม่ปกติคือโทษ FC นั่นคือว่า FC ติงอะไรไม่ได้เลย ต้องอวยได้อย่างเดียวทุกสิ่งที่ไอ้พวยทำเนี่ยมันถูกต้อง และโดยเฉพาะการบอกว่าได้คุยกันแล้วได้พูดกันแล้วการที่คุณคุยกันคุณพูดกันก่อนหน้านั้นพวกคุณก็ควรจะให้ FC เขาได้รับรู้ด้วยการทำคลิปมาบอกมาคุยกัน ก่อนที่จะไปควรจะให้ทำคลิปว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรงนี้แม่แม่จะกลับแล้ว เราอยากไปอวยพรให้ท่านเดินทางปลอดภัยอะไรก็ว่าไปส่วนทางด้านนี้ที่หมู่บ้านนี้เดี๋ยวเราจัดการคือคุณควรจะแจ้งไม่ใช่มีแต่ ขึ้นไลฟ์แล้วก็ ไปปากบิดปากเบี้ยวด่า FC ว่า FC เป็นว่าเป็นพวกยุแยงตะแคงรั่วนี่คือบทบาทที่ไม่ถูกต้อง อนุวัฒน์เป็นที่ปรึกษาเคยทำห่วยมาแล้วในเรื่องของ ตักไข่นะคะ ไอ้เรื่องป้ายติดทางนั้นอีกเหมือนกันคือ คุณไม่รอบคอบคุณเป็นที่ปรึกษาที่ใช้ไม่ได้ นี่ออกมานั่งประจานเขาอีกว่าเขาเลือกแม่แม่เลือกไหว้แม่เลือกไปหาแม่ไปกอดแม่ที่ช่วยเหลือทุนทรัพย์แม่แท้ๆให้กำเนิดมาช่างหัวแม่งมัน แต่ถ้าแม่ที่ให้เงิน อันที่ต้องไปต้องกอดไว้แน่นๆต้องเกาะไว้แน่นๆมันยิ่งทำให้เห็นว่า คนพวกนี้จะยกย่องเทิดทูนใคร ก็อยู่ที่เม็ดเงิน คนไหนตายคนไหนหมดเนื้อหมดตัวอย่างนกนาแกคนไหนไม่มีเงินแล้วก็ไม่มีใครสนใจ การที่แม่นกนาแกมาแล้วไม่มีใครสนใจเป็นเรื่องที่น่าสมเพชมากแต่ก่อนมีคนห้อมร้อมมีคนไปดูแลเพราะว่าแกเปสนั่นตอนนี้แกหมดตูดแล้วเปไม่ได้แล้วหมาสักตัวก็ไม่สนใจเหนื่อยก็ต้องไปหาที่มุดซุกหัวนอนเอาเอง อันนี้คือสัจธรรมในนาดงดอกค่ะมีเงินนับเป็นแม่เป็นยายแม่แท้ๆ เรื่องของมึง รอไปสิ โดยเฉพาะมีไอ้น้องที่ออกมาแก้ตัวแทนว่าอุ้ยพี่เขาเป็นคนดีแหละแต่ว่าเขามายุ่งไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเป็นยุ่งเหยิงพยานแม่มึงไม่ได้เป็นพยาน ไม่มีพ่อมีแม่ของทั้งสองฝั่งคนไหนขึ้นเป็นพยานนนศาลเพราะฉะนั้นอย่าเอาตรงนี้มาอ้างแต่เป็นสันดานของไอ้พวยกับอีถึกที่เห็นแก่เงินหาผลประโยชน์จากความตายของเด็กและไอ้ยูทูบเบอร์พวกนี้อย่างอนุวัฒน์ด้วยก็เช่นกันไม่ต่างกันเลยค่ะ